แดนดินถิ่นเมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด
นั่นคือภูมิศาสตร์ที่ตั้งของสถานศึกษาชั้นนำของจังหวัดเลย โรงเรียนเลยพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำภู สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ต้องนักเรียนก่อน คือแนวคิดสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเลยพิทยาคม ทุกการทำงานของครูจึงมุ่งผลสำเร็จของนักเรียนเป็นหลัก ใช้หลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประทีปนำทางสร้างคนดี คนเก่งให้บ้านเมือง ลูกเลยพิษจึงต้องมีวินัย สุภาพนอบน้อม มีจิตสาธารณะ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ภูมิหลังย้อนอดีต โรงเรียนเลยพิทยาคม กำเนิดขึ้นจากการรวมตัวของโรงเรียนสโมสรวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนชายประจำจังหวัดเลย และโรงเรียนสตรีเลย เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2515 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษประจำจังหวัดเลย จัดชั้นเรียนแบบสหศึกษาตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากลและ New Normal น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติขององค์กร ปลูกฝังวัฒนธรรมคุณภาพจากรุ่นสู่รุ่น เกิดการเรียนรู้วิธีการทำงานที่ดีว่า การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำ ครูทุกคนจึงมุ่งมั่นทำงานอย่างมืออาชีพ ครูจึงต้องคิดออกแบบการสอนให้ลูกศิษย์ได้ฝึกทำจนเกิดการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ เห็นช่องทางในการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ การอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครูมืออาชีพจึงประกันคุณภาพการทำงานของตนให้ได้มาตรฐาน ด้วยการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล สู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะให้ตรงกับความต้องการ และสมรรถนะของผู้เรียน เรียนรู้วิธีการสอนที่ดี วิจัยในชั้นเรียน นิเทศติดตามและวัดผลการประเมินผล ขยายผลสู่เครือข่าย ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อยอดความสำเร็จด้วยห้องเรียนคุณภาพ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนจนพบแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม จากการรับฟังเสียงผู้เรียนผู้ปกครอง โดยเน้นฐานสมรรถนะเชิงรุก วิเคราะห์ความต้องการของผู้เกี่ยวข้อง พบว่าการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ขยายโครงการห้องเรียนพิเศษ เพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้เรียนยังมีความจำเป็นมาก ปัจจุบันมีห้องเรียนพิเศษอันประกอบด้วย EP GEP SMTE SM และ ICE ใช้นวัตกรรม LPK Role Model ในการขับเคลื่อนคุณภาพแบบเข้มข้น ใช้ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมเชิงคุณภาพ ปลูกฝังการทำงานเป็นทีม มุ่งค่านิยม ความสำเร็จ และบริการสังคม ขยาย MOU ระหว่างประเทศ เช่น ประเทศสิงคโปร์ และประเทศนิวซีแลนด์ การสร้างทักษะในศตวรรษที่ 21 และสมรรถนะให้กับผู้เรียนคือ กิจกรรมสำคัญอันประกอบด้วย กิจกรรมบูรณาการครบวงจร เน้นฐานสมรรถนะเชิงรุก มหกรรมเฟ้นหาคนดีคนเก่ง ค่ายพัฒนาวิชาการ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประเทศ กิจกรรมวัดความรู้ภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมทักษะและสมรรถนะผู้เรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมสืบสานพระราชปณิธานพ่อของแผ่นดิน โครงการจิตอาสาพระราชทาน ศูนย์ครอบครัวพอเพียง เพื่อสืบสานต่อยอดในพระราชดำริ แห่งองค์สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการตื่นตัววิถีชีวิตแนวใหม่ New Normal จากความมุ่งมั่นอย่างมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายชัดเจน โดยใช้นวัตกรรม LPK Role Model ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนได้รับการยอมรับและมีผลงานหลากหลาย ประกอบด้วย โรงเรียนแกนนำการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา นำศาสตร์พระราชาเป็นหลักชัย รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศการจัดการส่งเสริมวินัยรักการอ่านดีเด่นระดับประเทศ รางวัลอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลเหรียญทองขับขานประสานเสียงระดับประเทศ ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ในระดับดีมากทุกมาตรฐาน รางวัลเหรียญทอง OBEC Awards รางวัล MOE Awards สาขาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัล IQA Award เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีผลงานรางวัลหลายรางวัล รวมทั้งความสำเร็จของนักเรียนเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น นักเรียนได้รับทุน กพ. ไปศึกษาต่างประเทศ นักเรียนโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ นักเรียนเป็นตัวแทนประเทศไทย แข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ตลอดจนได้รับทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นต้น จากผลงานด้านวิชาการ ยังส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านสุนทรียะ กีฬา และนันทนาการ วัฒนธรรมท้องถิ่น ด้วยผลงาน วงโปงลางเลยพิทยาคม ตัวแทนประเทศไทย ร่วมงานมหกรรมดนตรีพื้นบ้านโลก ประเทศเยอรมนี มหกรรมดนตรีเยาวชนเอเชียญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่น ส่งเสริมดนตรีไทยและสากล พร้อมนาฏศิลป์ รับใช้สังคม มุ่งผลจิตสาธารณะ วงโยธวาทิตให้บริการชุมชน ทั้งสถานศึกษาและจังหวัดเลย ผลงานวงทันสมัย จากรายการ Hot Wave Music Award ที่นำเอาดนตรีวัฒนธรรมท้องถิ่น เข้ามาผสมผสาน เผยแพร่สู่ผลงาน 1 ใน 6 วงสุดท้ายระดับประเทศจากช่อง GMM 25 ล้วนเป็นสมรรถนะสู่ชีวิตจริง ทุกความสำเร็จเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของครูมืออาชีพ การสนับสนุนจากเครือข่ายทางการศึกษา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมครูและผู้ปกครอง พร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนเลยพิทยาคมจึงเป็นอุทยานการศึกษา พร้อมให้ทุกคนได้เรียนรู้ความสำเร็จ มีสถานศึกษาทั่วประเทศเดินทางมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเปิดรับข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย นำมาปรับปรุงพัฒนา โดยสืบสานต่อยอดพระราชปณิธาน สร้างคนดี คนเก่งให้บ้านเมือง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับส่วนรวม และพร้อมจะก้าวหน้าสู่สากลอย่างเต็มศักยภาพ ดังคำกล่าวที่ว่า โรงเรียนเลยพิทยาคม น้ำเงินชมพู เข้มข้นร้อยรัดวิชาการ สรรสร้างงานศิลปะดนตรี เทคโนโลยีก้าวไกล มุ่งหมายต้องนักเรียนก่อน สะท้อนค่าของคนสู่สังคม ในวิถีชีวิตแนวใหม่ต่อไปอย่างยั่งยืน